สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม มาแล้วจ้า โอเคครับน้องๆ เมื่อประมาณสักเอ่อสองเดือนที่แล้วนะครับพี่จิ๊บได้ลง mod mod หนึ่งนะของ Sprunki นะครับ ก็คือ Incredibox Silly Sprunki นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น mod ที่เขา mix เพลง Sprunki Funky นั่นเองนะครับ มันก็จะ brain rot นะล้างสมองน้องๆนะครับ ลุกขึ้นมา dance กันจนเป็นไฟเลยนะ เอาล่ะ คราวที่แล้วเนี่ยที่เขาทำไว้น่ะ มันไม่ได้มี Horror ใช่ไหม แต่ตอนนี้ครับ เขาได้อัปเกรดมาแล้ว ทำให้ตอนนี้ครับ mod นี้นะ มีในส่วนของ Horror เลยครับ แต่ก่อนที่จะไปดูอะไรดีๆนั้น เดี๋ยวเราไปตอบคอมเมนต์น้องๆครับผม โอเคครับ และก็คลิปล่าสุดที่พี่จิ๊บทำไปนะครับ Sprunki Specimens นะครับ เอ่อ ก็มีน้องๆนะครับมาให้ข้อมูลนะเกี่ยวกับ Silly Sprunki นะครับ ท่านแรกนะ เอ่อ น้อง ออยสตูดิโอนะครับ หนึ่งห้าสี่ นะครับ บอกว่า
พี่ครับ mod Silly Sprunki มีด้านมืดด้วยนะครับ โดยการใส่ Funbot Grey Mister Tree Jerry Black นะเรียงตามลำดับตามนี้นะ
อ่า โอเค แล้วก็มีน้องอะไรวะเนี่ย เอ เอ โอ พี ขีด คิว เก้า เอส นะครับ ก็บอกว่า
ขอบคุณมากครับที่พี่บอกแทนผมกดไลค์ให้พี่แล้ว
โอเคครับ ขอบคุณมากครับน้อง อ่ะ ท่านที่สามนะครับ ท่านที่สามเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้มันสองคนแล้ว เอ่อ น้องเพน อะไรวะเนี่ย เพนดอ เพนทอคิสเหรอ เอ่อ เพนออคิส เออ ไม่แน่ใจนะครับ อ่านผิดขออภัยนะ เก้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ
พี่ครับเอ่อ Sprunki Silly มีโหมดสยอง เพลงเดือดมาก คลิกที่หน้ายิ้ม และใส่ที่
อะไรวะ
ไม่มีเสียงดำ
เออ โอเค เดี๋ยวพี่จิ๊บหาวิธีเอาครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะ เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่า Silly Sprunki ที่น้องๆบอกอัปเกรดมาแล้วเนี่ย จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอเค การอัปเกรดครั้งนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะ เราต้องมาเปิดตรงนี้นิดนึงนะครับ Dark Mode นะครับ <laughs> ตรงนี้แล้วก็นี่ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เอ่อ Character BIOS นะ ซึ่งก็จะมี เอ่อ รายละเอียดของตัวเหล่า Sprunki ทั้งหมดนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผม ที่เพิ่มมาคือตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ฮะ พอกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นปุ่มขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม นี้นะครับ นี่ใช่ไหมที่น้องเขาบอกนะครับ เอ่อ Funbot Grey แล้วก็มี Mister Tree มั้ง แล้วก็เหมือนจะมี เชวินส์นะครับ แล้วก็ มิสเตอร์แบล็กใช่ไหม เอามาเรียงกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราขออีกทีแล้วกันนะ อ่ะ ไปแบบรวดเร็วครับ ดูซิว่าน้องเขาอัปเกรดอะไรไหมนะครับ ดูซิ อ่ะ เพลงยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ เริ่มจาก beat ฮะ มา อ่ะ โอเค เป็นเพลงเดิมนะครับ Funky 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 <laughs> โอเค เอฟเฟกต์ล่ะ อ่ะ เกรบาด กาโนด โอแรก สกาย ดูซิ จะร้องเพลงกันยังไงพวก โย อ่า มาแล้วจ้ะ อื้อหือ ก็เป็น mod ที่พี่จิ๊บชื่นชอบอีก mod หนึ่งนะครับ สำหรับ Silly Sprunki นั่นเองนะ อ่ะ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับผม ไป ทีนี้เมโลดี้จ้า มิสเตอร์ทรี ไซมอน เทอร์เนอร์ครับ Funky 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 โอเค <laughs> เอาละ เอ่อ สุดท้ายนะครับ เอ่อ เป็น voice ใช่ไหม มิสเตอร์ Fun Computer เวน เวนด้า เอ่อ พิงกี้นะครับ เจวินส์ แล้วก็ มิสเตอร์แบล็คครับ Funky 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 เพลงมันสนุก โอเค เอ่อ แต่ถ้าเราเปิดแบบนี้ มันจะไม่พาเราไปยังโลก horror นะครับ เราต้องใช้เทคนิคที่น้องเขาบอกนะครับ หรือว่าเรากดจากตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวลองกดดูนะครับผม อ่ะ ออกไปก่อน นี่นะ อ่า เป็น Funbot ใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ เกรใช่ไหม แล้วก็ มิสเตอร์ทรี เจวิน แล้วก็ มิสเตอร์แบล็คครับ นี่ฮะ มันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมเนี่ย การรวมภาษาล่างครับผม เราก็กดเข้าไปเลยนะ เอาละทีนี้ ใครจะพาฉันไปโลก horror เอาไปแล้ววะ เฮ้ย ดวงตาของแบล็ก แกเป็นใครเนี่ย
ทุกๆอย่างล้วนแต่เป็นภาพลวงตา และตอนนี้เธอได้ค้นพบความลับอันยิ่งใหญ่แล้ว
โลกของเราไททัน ไม่ใช่ โอ้โห มาเลยครับ และนี่ก็คือโลกแห่งความมืด หรือ Dark Side นั่นเองนะ มาเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าโลกแห่งความมืดจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ เริ่มแต่โอเรนครับ ปั๊บ อืม โอเค เฮ้ย กลองเหมือนกลองเขาเรียกว่าอะไรอะ กลองศึกอะ เวลาเขาจะออกศึกออกรบกันนะฮะ อื้อหือ กลองใหญ่ๆอะนะ โอเค เฮ้ย ยิ่งใหญ่อลังการว่ะ Ready ฮะ อือหือ โอ้ เรดดี้ก็จะเป็นกลอง snare นะครับ โอ้ย แต่มีการรัวด้วยว่ะ เฮ้ย โคตรมัน อืม มีทั้ง kick ทั้ง snare ครับ โอ้ เป็น loop กลองนะ เอ่อ Plucker อะ โอ้ Plucker ครับ ดูซิ โอเค เฮ้ย เพลงมันมันว่ะ แตกต่างกับ Sprunki Funky เลยนะเนี่ย อ่า Funbot ฮะ อือหือ มา โอ้โห เพลงมันได้เรื่องจริงว่ะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย รัวไปพี่ ฉันอย่างชอบเลยว่ะ เอา แล้วก็ เอ่อ เวเนเรียครับ มา โอ้โห เวเนเรีย กลายเป็นตัวอะไรวะ อืม อีหนู โอเค เหมือนเถาวัลย์นะครับ เหมือนแบบเป็นป่าดงดิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มีดอกมงดอกไม้จ้ะ โอเค บี พี เอ็ม โคตรเร็วนะครับ หมายถึงว่าจังหวะนะ เร็วจัดเลยว่ะน้องๆ ถ้าเอาไอ้นี่ออกไม่น่าจะเร็วฟังนะ อ่ะ เห็นไหมฮะ ไอ้ตัวที่ทำให้เร็วคือตัวนี้นะ เออ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ beat ถือว่าค่อนข้างจะมันนะเนี่ย โอ้โห ดู beat ครับ เร็วสุดๆไปเลยว่ะ เอาละ เดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์ดีกว่า เกรยังไง อือหือ เฮ้ย เอาว่ะ โอเค เบสแบบ อืม แบบ อธิบายไม่ถูกฮะ แต่ว่าลายเบสก็โอเคอยู่นะ เอ่อ บาทล่ะ อือหือ บาทหัวแหว่งฮะ <chuckles> บาทหัวแหว่งมาอีกแล้ว ดูซิว่าบาทจะตีกลองหรือทำอะไรนะ เฮ้ย มาอีกแล้ว ไอเสียงเพี้ยนนี่ เสียงปัญญาอ่อนครับ มาอีกแล้วอ่ะ เอ่อ กาโนด อือหือ กาโนดครับ ดูหน้าตาแบบเต็มไปด้วยเลือดนะ ไอ้ยะ เฮ้ย ตัวนี้ดีว่ะ โอ้โห เฮ้ย เราชอบตัวนี้ มันมีความกังวานของเสียงนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะใส่เป็น reverb นะ เออ เสียงมันจะก้องๆนี่ครับ อ่ะ โอแว็กซ์ อื้อหือ ดูสิ โอแว็กเป็นไงลูก ปาก ปากเหลืออยู่ครึ่งเดียว มา โอแว็กมา อืม โอแว็กแบบ soft ๆครับ แบบ อ่า ตกใจเบาๆ เสียงฉาบ และสกายฮะ เฮ้ย สกาย อีหนูขอดูหน่อย กลายเป็นตุ๊กตาไขลานนะ ดวงตาของน้องเป็นกระดุมนะ โอ้ เย็บติดตาครับ แล้วก็เสียงของน้องก็คือ Music Box เหมือนเดิมครับ เป็นตุ๊กตาหมี เออ ขยับอยู่นะ เฮ้ย มีขยับนิดนึงฮะ เอ่อ ที่ท้องก็ถูกเย็บด้วยนะ โอเค อ่ะ เฮ้ย อ่ะ และนี่ก็คือ ทั้งหมดของเอฟเฟกต์ครับ อืม เพลงมันน่าดูเลยว่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่กลองเข้าไปนะครับน้องๆ เอาละประมาณนี้ครับผมสำหรับเอฟเฟกต์นะ ป๊าบ ต่อไปก็เมโลดี้ครับ Mister Sun นะ อื้อหือ มา โอเค เป็นลายเปียโนสวยๆฮะ อืม เออ เพลงแบบเพราะนะครับ เดอเพล โอ้ เดอเพล หน้ามืดๆจังวะ โอ้โห ปากยาวปากยืด อือหือ เป็น sound synth นะครับ เป็น sound สังเคราะห์นะ ก็จะเป็นเมโลดี้คล้ายๆกันนะครับ ตัวถัดไป เอ่อ Mister Tree ฮะ อื้อหือ คนที่หายไปก็คือโปโลนั่นเองนะ โอเค เสียง เอ่อ แกรนด์เปียโนฮะ อ่ะ ลายของแกรนด์เปียโนก็ฟังดูเพราะดีนะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ไซมอน โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ไซมอน อื้อหือ เฮ้ย ตัวนี้เราชอบว่ะ เฮ้ย Spunky Funky เหมือนเดิมฮะน้องๆ เฮ้ย แต่เป็น Spunky Funky แบบ Horror นะ Funky Funky เฮ้ย ไอ้นี่ถูกใจว่ะ อ่ะ คุณทันเนอร์อ่ะ โอ้โห คุณทันเนอร์ เฮ้ย ทำไมมองไม่เห็นตาเลยวะ ขอฟังเสียงคุณทันเนอร์หน่อยฮะ อ๋อ เสียงเหมือนขลุ่ยญี่ปุ่นเลยฮะน้องๆ อื้อหือ แต่ที่เราชอบไอ้นี่นะ เป็นเสียงแปดบิตเนี่ย ปังกี้ปังกี้ปังกี้กี้ปังกี้ปังกี้ปังกี้ แหม น้องเขาบิดบิดบิดเพลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าคือ Spunky Funky นะ โอ้ โอเค ประมาณนี้ครับ เมโลดี้ เอาละสุดท้ายแล้วว่ะ เรามาถึงสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ Mister Fun Computer ฮะ โอ้ อือหือ อือหือ กี้ฟอง กี้ฟอง กี้ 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 <laughs> เออ เวนด้าล่ะลูก อือหือ เวนด้า มีความน่ารักปนความน่ากลัวฮะ อ่า เป็นกองแปดบิตนะ เออ พิงกี้ โอ้โห เฮ้ย อะไรวะอีหนู เดี๋ยว พิงกี้ เหมือนเธอทรมานครับ จากบาดแผลที่หน้าของเธอนะ ดูสิ น้องๆ กรี๊ดใหญ่เลย โอ้โห น่าจะเจ็บน่าดูฮะ โอ้ เจวินน่ะ เออ ค่อยฟังเป็นเพลงหน่อยว่ะ เฮ้ย เจวิน นายทำได้ดีว่ะ สงสารก็แต่พิงกี้นี่แหละฮะ โอ้โห แล้วมิสเตอร์แบล็กอะ ดูสิ จะร้องเพลงยังไงครับ คุณ เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เขารวม แบล็คครับ อันนี้น่าจะเป็น mod ธรรมดา เอ่อ มีทั้ง โอ้โห จำชื่อ mod ไม่ถูกเลย Sprunki เค อาร์ Sprunki เอ่อ โอ้โห จำไม่ได้ แต่ไอ้สุดท้ายน่าจะเป็น Sprunki เค อาร์ เปล่าวะ จำไม่ได้นะ เป็น normal มี retake มี School ติดอะไรมีหลายอย่างนะครับ Black โอ้ เจ๋งว่ะ นะ เขาเอามารวมกันนะครับ แล้วก็ตัว Black เองเนี่ย ก็เล่นเป็นกีตาร์ใช่ไหม Power Chord นะครับ อื้อหือ ดูฟังดูดิ โคตรเดือด เป็น riff กีตาร์นะครับ แหมโคตรมันน้องๆ โอ้โห ไม่เสียหลายครับ ที่เขา mix เฮ้ย ถ้าคนเล่นดนตรีไม่เป็น ไม่ได้ขนาดนี้นะ เออ โอ้โห และนี่ก็เป็น Sprunki Funky แบบเวอร์ชั่นโคตรล็อกนั่นเองครับ อื้อหือ ครบแล้วทุกตัวน้องๆ มันมาก โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ พี่จิ๊บขอ mix นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Sprunki Funky แบบ Horror เนี่ย จะมันแค่ไหน ไปดูการ mix ของพี่จิ๊บกันนะครับ โอเคครับน้องๆ พี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้ครับ อื้อหือ เดือดเดือดมันมันสุดยอด โอเค โดยเราก็เลือกนะครับ เอา beat สองตัวใช่ไหม มีโอเรนกับเรดดี้นะครับ แล้วก็มีคนร้องนะครับ คือมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์นะครับ Sprunki Funky แล้ว แล้วก็เบสก็เราใช้เป็นเกรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพลงมันจะแห้งนะ แล้วก็มีเสียง sound effect ก็คือเสียงกรี๊ดของอีหนูนี่ครับ ใครไม่ชอบก็เอาออกได้นะ ส่วน Riff Guitar นะครับเอ่อ Power Chord ก็คือ มิสเตอร์ Black นะ แล้วก็มีนี่ครับ sound น่ารักน่ารักนะครับ เป็นเอ่อเอฟเฟกต์ประกอบนะครับ ก็สกายนั่นเองครับ ส่วนใครนะครับหนวกหูนะ ก็เอาไอ้หนูนี้ออกนะครับ <laughs> มันก็จะเบาลงใช่ไหมเออ และใครไม่อยากได้ Spunky Funky นะครับ ก็จะเป็นเสียง แปด บิตของนี่ก็ได้ครับ ไซมอนนะ อ่า มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครอยากมันอยากเร็ว นี่ครับ ใส่กลองนี่เข้าไปครับ เร็วโคตร <laughs> อืมเป็นไง เป็นไง มากองแบบ Sprunki พีระมิดอะไรประมาณนั้นเลยนะ โอ้โห เร็วๆฮะ อืม อืม เป็นไงฮะ โอ้โห ใช้ได้ไหมน้องๆ โอเคก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใครไม่อยากได้เสียงร้องก็นี่ก็ได้ครับ เควินก็ได้นะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เอ่อ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับ ที่แนะนำนะครับ Silly Sprunki นะ จริงๆแล้วอ่ะ พี่จิ๊บไม่ได้ดูนะครับว่ามันอัปเกรดไปแล้วตั้งนานแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เลยนะ เออ นะครับ ม็อดอัปเดตบางทีเขาก็ไม่ได้แจ้งไว้นะครับผม เอาละ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ มันสุดๆไปเลยนะน้องๆ ม็อดนี้นะครับผม อ่ะ ใส่คนเดิมกลับเข้าไป อ่ะ ลาไปแล้วครับ คืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์น้องๆทุกคน บ๊ายบายครับ ปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาละ ไปเลยครับ สวัสดีครับ